ห้า ฤดูที่ชอบ บอกนิสัยคุณ หนึ่ง ฤดูร้อน เมืองไทยเป็นเมืองร้อน หากคุณยืนยันว่ายังชอบฤดูร้อน แสดงว่าคุณเป็นคนเก่ง มีนิสัยเปิดเผย เป็นคนชัดเจน แสดงออกอย่างตรงไปตรงมา และกล้าแสดงออกสุดๆ คุณรักความยุติธรรม แถมยังค่อนข้างคิดมาก คุณกล้าได้กล้าเสีย และใช้ชีวิตได้อย่างคุ้มค่า คุณมีไลฟ์สไตล์ที่โฉบเฉี่ยว โลดแล่น ไปไหนไปกัน สายลุย ไม่เกี่ยง ไม่บ่น คุณมักมีความสุขกับการที่ได้พบเจอผู้คนและเรียนรู้อะไรใหม่ๆ ข้อเสียของคุณคือ คุณเป็นคนหัวรั้นเสมอ เมื่อมีใครมาตีกรอบการใช้ชีวิตหรือบังคับคุณ เช่น พ่อแม่หรือคุณครู สอง ฤดูฝน หากคุณชื่นชอบบรรยากาศท่ามกลางฤดูฝน แสดงว่าคุณเป็นคนขี้เหงา ชอบความโรแมนติก คุณมักทุ่มเทกับความรักมาก ติดแฟนเป็นที่สุด คุณเป็นคนฉลาดและวางแผนการใช้ชีวิตเก่ง คุณเป็นคนที่เพื่อนๆมักไว้ใจและชอบบอกความลับกับคุณ เพราะความเชื่อใจ คุณมักได้รับหน้าที่เป็นผู้นำให้กับเพื่อนๆในกลุ่มอยู่เสมอ ทำให้บางครั้งคุณไม่กล้าแสดงความอ่อนแอออกมา อีกทั้งคุณยังมีความไม่มั่นใจในตนเองอยู่บ่อยครั้ง หากมีอะไรมากระทบกับความคิดคุณ คุณก็จะรู้สึกอ่อนไหวนอยแบบทันที คลับคล้ายกับสายน้ำ สาม ฤดูหนาว หากคุณเป็นคนชอบความหนาวเย็นเป็นชีวิตจิตใจ แสดงว่าคุณเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองสูง ชอบช่วยเหลือผู้อื่น คุณเป็นคนหัวดี หัวไว เรียนรู้อะไรได้ไวกว่าเพื่อน คุณเป็นคนเก็บความรู้สึกเก่ง ชอบให้คนอื่นมองว่าตัวเองเป็นคนที่เข้มแข็ง พึ่งพาได้ ไม่อยากให้ใครมองเห็นความอ่อนแอของตัวเอง ในบางคนจะชอบไปสักแทททูเพื่อปกปิดความอ่อนแอของตัวเอง คุณชอบออกจากบ้านไปท่องเที่ยวมากกว่านอนอยู่บ้านเฉยๆ แต่ยังไงก็ตาม คุณก็ยังขอท่องเที่ยวในรูปแบบสบายๆ ไม่ลำบากจนเกินไป เพราะคุณนั้นขี้ร้อนเป็นที่สุด สี่ ฤดูใบไม้ผลิ คุณเป็นคนสดใสร่าเริง สดชื่นเหมือนบรรยากาศในฤดูใบไม้ผลิ คุณเป็นคนจิตใจอ่อนโยน มองโลกในแง่ดีเสมอ แต่บางครั้งคุณก็โลกสวยเกินไป คุณรักสัตว์ รักธรรมชาติ เวลาว่างคุณชอบอ่านหนังสืออยู่บ้านมากกว่าออกไปพบเจอผู้คนและความวุ่นวาย คุณมีเพื่อนเยอะแต่ไม่ค่อยสนิทกับเพื่อนๆเท่าไหร่ คุณขี้เบื่อง่าย อารมณ์อ่อนไหวง่าย แต่ไม่อ่อนแอ คุณมีคติที่ว่าถ้ามีแฟนแล้วเศร้าก็อยู่เป็นโสดจะดีกว่า คุณรักครอบครัวเป็นที่สุด ในบางคนขอเลือกครอบครัว สัตว์เลี้ยงมากกว่าแฟน ห้า ฤดูใบไม้ร่วง คุณเป็นคนเอาตัวรอดเก่ง ชอบคิด ช่างฝัน มีอารมณ์อ่อนไหวง่าย ไม่ชอบอยู่เป็นโสดนานๆ ถ้ามีแฟนจะคลั่งรักแฟนมากๆ แถมขี้หึงอีกด้วย คุณเป็นหัวหน้าครอบครัวได้ดีเลยทีเดียว เพราะคุณสามารถจัดการ จัดแจง และวางแผนเก่ง มีความเจ้าระเบียบนิดๆ รักความสะอาด ไม่ชอบอะไรที่รกหูรกตาตัวเอง และในบางครั้ง คุณก็อินดี้ แบบว่ามีนิสัยเย็นชาไปบ้าง เพราะความคิดเยอะในหัว คุณเป็นคนมุ่งมั่นดี ไม่หลุดโฟกัสกับความรู้สึกและการกระทำของตัวเอง คุณไม่เสียเวลาไปกับการนินทาคนอื่นเท่าไหร่ ฟังจบแล้วเพื่อนๆชอบฤดูไหนกันบ้าง คอมเมนต์บอกกันบ้างนะคะ